ข่าวสาร Crypto เคอเรนซีล่าสุด วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับ วันนี้ตลาด Crypto โดยรวมยังคงเคลื่อนไหวในทิศทางผสมผสาน โดย Bitcoin บี ที ซี คงที่ราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ Altcoins บางตัวขึ้นลงไม่สม่ำเสมอ มูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา นักลงทุนกำลังจับตาการประชุมเฟดที่คาดว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งอาจทำให้ตลาดผันผวนชั่วคราว แต่มีโอกาสฟื้นตัวในระยะยาว นี่คือสรุปข่าวเด่นล่าสุดจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ อัปเดตแบบเรียลไทม์จากเว็บและ X หนึ่ง Bitcoin บี ที ซี และตลาดหลัก Bitcoin คงเสถียรที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ หลังจาก อี ที เอฟ ในสหรัฐดึงดูดเงินไหลเข้าอีก ห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ โดย BlackRock ซื้อ บี ที ซี กว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ สะท้อนความเชื่อมั่นจากสถาบัน Michael Saylor หรือ MicroStrategy Post Saylor Bitcoin Tracker บอกใบ้การซื้อ บี ที ซี เพิ่มรายสัปดาห์ Bitcoin Dominance เริ่มลดลง สัญญาณบ่งชี้ฤดูเอาคอยอาจใกล้เข้ามา
สอง Ethereum E T H และ DeFi Ethereum ลดลงเล็กน้อย แต่ Stablecoin ในระบบ E T H พุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ท่ามกลางการเติบโตของ DeFi Ethereum ประกาศความเป็นส่วนตัวคือสิทธิมนุษยชนใน Roadmap ใหม่ Coinbase C E O ยืนยันการ list สินทรัพย์ไทยและอิงตามคุณสมบัติ สาม Solana S O L และ Altcoin อื่น ๆ Galaxy Digital ซื้อ Solana สองจุดสามหนึ่ง ล้านโทเค็น มูลค่า ห้าร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์ แสดงความมั่นใจจากสถาบัน Solana กำลังเข้าสู่ยุคฟื้นฟู DeFi ครั้งใหญ่ ด้วยการแข่งขัน Market Maker Stablecoin Yield และ Tokenized Stocks Robotics กลายเป็น meta ใหม่ใน Crypto มูลค่ารวมประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ด้วยโปรเจกต์เช่น .peaq และ .auki ที่อาจพุ่งแรงคล้าย A I Tokens ในปี สองพันยี่สิบ Monero X M R พุ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์แม้ถูกโจมตีและ reorg ในเครือข่าย สี่. ข่าวกฎหมายและนโยบาย S E C สหรัฐ เปลี่ยนนโยบาย เตือนก่อนบังคับใช้ไม่ใช่ลงโทษกระทันหัน เวียดนามทดลองตลาดซื้อขาย Crypto ห้า ปี เน้น tokenized assets ปากีสถานเปิดใบอนุญาต virtual asset ดึงดูด exchange ต่างชาติ O K X ร่วมมือ Tether นำ U S D T มาที่ X Layer และขยายสู่กองทุนเกษียณออสเตรเลีย ห้า. ข่าวอื่น ๆ ที่น่าสนใจ Amazon หาคนในตำแหน่ง Crypto Ecosystem Lead สัญญาณก้าวสู่ Crypto อย่างจริงจัง F T X และ Alameda ไถ่ถอน Solana สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์จากการ staking Polkadot ล็อก Supply DOT ที่ สองจุดหนึ่ง ล้าน DOT สิ้นสุดการเพิ่ม Supply Hyperliquid เปิดตัว Stablecoin U S D H ด้วยการสนับสนุนที่แข็งแรง Binance List A V N T ทับ U S D T สำหรับ Margin Trading ตลาดกำลังรอ Catalyst ใหญ่จาก Fed